นี้เราค่ะกับการส่งตัวละครค่ะ
ค่ะ วันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายสำหรับการ on air เป็น Final EP ของ HarmonySecret นะคะดีลลับฉบับเล่นเล่ห์ก็วันนี้เราก็เลยมาส่งตัวละครกันที่สยามภาวลัยค่ะ ก็เป็นเหมือนประเพณีเนาะมาดูด้วยกันนะคะกับแฟนคลับ แล้วก็คงก็จะมีร้องเพลงมีโชว์มีอะไรกันตามปกติ
ก็เรียกว่าประสบความสำเร็จเพราะว่าบัตรโซเอาด้วยพี่ชอต
ค่ะ
ในแบบไม่นานเลย
ก็เหมือนกันกับตอน First นะคะ ตอน First กับ Final คล้ายๆกันก็ใช้เวลาแป๊บเดียวบัตรก็โซเอาค่ะ
ก็ภูมิใจในตัวลูกสาวเราทั้งสี่คนนะคะพี่ชอตค่ะ
แหมคลอดมากับมือ
คลอดมากับมือ
ก็ดีค่ะวันนี้ก็ย้อนกลับไปเนอะยังคงจำได้ตอนสมัย Affair ที่เป็น first ของ Affair เนาะเรายังไม่กล้ามาจัดที่ใหญ่ ๆ เลยนะไปจัดกันเล็ก ๆ เรารู้สึกเอ๊ะนั้นฟรีหรือมันน่าจะแบบเหมือนชวนแฟนคลับกลุ่มเล็ก ๆ ที่พอจะรู้จักกันมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จน Affair จบจนเดินทางมาถึงตรงนี้พี่ว่าเราก็เดินทางมากันไกลพอสมควรสำหรับการที่แบบน้องๆเขาเติบโตมา แล้วก็ตอนนี้เราก็มีน้องใหม่อีกสองคนมาด้วยค่ะ
พี่เอสค่ะ
ครับ
ความรู้สึกวันนี้ค่ะพี่เอสค่ะมาดูลูกๆพร้อมกับแฟน
ใช่ใช่แต่ว่าพี่อาจจะเป็นคนที่ได้ดูก่อนไง
โอเควันนี้ก็
พี่ก็จะเป็นคนที่มานั่งเก็บรายละเอียดมาดู feedback เวลาแบบว่าคนดูที่แบบเป็นคนดูตัวจริงอ่ะต้องบอกว่าในรอบเนี้ยจะเป็นตัวจริง เพราะว่าเขาแบบเก่งกันมากๆ แล้วก็รอกดบัตร แล้วเขาเป็นแค่ประมาณ 1,000 คนแรกที่แบบว่ากดได้อะถ้าพี่จำไม่ผิดครึ่งชั่วโมงป่ะ
ใช่ค่ะ
เออประมาณครึ่งชั่วโมงเนี้ยครับเจ๋งจริงเจ๋งจริง ๆ ก็หวังว่าวันนี้จะเต็มอิ่มครับ แอบบอกเลยว่าเวอร์ชันวันนี้มันเป็นเวอร์ชัน uncut เพราะฉะนั้นเนี่ยเนื้อเกินเยอะมาก เพราะฉะนั้นคุณดูในโรงวันนี้คุณกำไรมาก
คุ้มมากคุ้มมาก
คุ้มมาก
จากสีหน้าพี่เอสที่ยิ้มแล้วน่าจะฟินสุดๆเหมือนกัน
เออ <laughs> เดี๋ยว spoil มาก เอาว่ายังไงยังไงก็ happy ending แล้วกัน
สมหวังกันทุกคน แต่ก่อนจะ happy ending ก็อาจจะมีน้ำตาก่อน
หลายอรรถรสวันนี้
ตามสไตล์ของพวกเรา วันนี้หลายอารมณ์ค่ะ วันนี้เอาจริงๆหลายอารมณ์มาก
ใช่
สัญญาลง
นะอันนี้
จ้ะ
ประสบความสำเร็จแฟนๆแบบเยอะขึ้นเรื่อยๆเลย
ใช่ค่ะ จริงๆ เรื่องนี้น่าจะเป็นเรื่องที่ทำให้แฟนๆ ที่คือปกติหมีผู้หมีก็จะมีฐานทางเอเชียจีนอะไรอย่างเงี้ยหลักๆ แต่ว่าช่วงนี้มีทั้งแบบทางบราซิลอเมริกาใต้ฝรั่งเศส อิตาลียังมีเลย
ใช่
ก็เลยต้องฝึกภาษาต่างประเทศเพิ่ม
ใช่
บอกชูเลย
มีแฟนๆ ไทยเพิ่มขึ้นด้วย
ใช่ค่ะ
ก็ดีใจมากๆที่มีคนเห็นผลงานของเรามากขึ้นค่ะ
หลายคนก็แบบว่าชมว่าคู่เราคือพัฒนาการการแสดงก็คือมันพุ่งขึ้นเรื่อยๆ
เออ
ใช
เลย่
เหรอ
เนาะ
อ๋อใช่
เก่งขึ้นโตขึ้น
จริงๆคือจริงๆถ้ามีเรื่องที่สามเนี่ยเดี๋ยว professional เลย
จะมีไหมอ่ะไม่รู้
<laughs> จะมีไหมดี
จะได้มีหรือเปล่าเนี่ย
พูดไปก่อนอ่ะทุกคนเป็นพยาน
เรื่องที่สามต้องหันไปมองข้างๆนะคะ
เออ
ใช่
เปียตีละ
เอ้ย
เออ
แต่มาถึงวันนี้แล้วเนาะหลายคนก็ลุ้นกับเรื่องราวในซีรีส์
ค่ะ
จริงๆก็อยากฝากบอกอะไรตัวละครเราไหมคะ
โห อุ๊ยวันนี้ spoil หรือเปล่าจะพูด <laughs>
ก็จริงๆพวกเราก็ยังไม่ได้ดูขนาดนั้นแต่ว่าก็พอจำเนื้อเรื่องได้ว่าตอนสุดท้ายจะเป็นยังไงคือหมีคิดว่าตอนสุดท้ายอ่ะก่อนที่มันจะ
เนื้อเรื่องไหนได้
happy ending อ่ะมันจะมีความเศร้ามีความ action หลายๆอย่างมากเลยใน EP สุดท้ายก็เลยอยากให้ทุกคนติดตามพร้อมๆกันในโรงวันนี้เลยค่ะ
ใช่ค่ะ อืม
ความยาก
จริงๆมันจะมีซีนที่มี spot ปล่อยออกไปบ้างแล้วแบบ spoil เบาๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ตรงตามนิยายนะจริงๆแล้วก็คือแฟนๆน่าจะรอดูอยู่ค่ะซีนนั้นค่อนข้างจะมี
อ่า
conflict ขนาดใหญ่เกิดขึ้นแต่ว่าก็ทำให้พิสูจน์ความรักระหว่างสองตัวละครนี้ให้เขากลับมารักกันยังไง
พิสูจน์ใจ
อืม
ใช่ค่ะ
เบื้องหลังซีนนั้นเป็นไงคะ
โอ้โห
เล่าหน่อยเล่าหน่อย
พูดได้เลยเล่าได้เลยเหรอคะ
ลองเล่าดูสักนิดหนึ่งสักนิดหนึ่ง
ลองสบตาพ่อแม่กลับมาได้ไหม
อะซีนนั้นนะซีนไหนปะ
ซีนที่
อ๋อจุบจุบจุบเหรออ๋อ
เออ
ซีนนั้นเหรอคะคือซีนนั้นน่ะตอนที่หมีถ่ายก่อนที่ซอนยาจะเข้ามาพูดเลยว่าซอนยาแอบคอน้ำตาอยู่หลังกล้องเพราะว่ามันดูแบบมันคือมันดราม่าจริงๆ
น่ากลัว ใช่ค่ะ
พวกเรากลัวจริงๆในฐานะตัวละครด้วยอย่างเงี้ยเออทุกคนอยากดูแล้วใช่ไหมล่ะเห็นไหมล่ะ
ใช่จริงๆพี่ปอนอ่ะคือสนิทกันอยู่แล้ว
เออ
<laughs> แล้วแบบพอมาเล่นในเห็นในอีกมุมที่เขาน่ากลัวคือพี่เขาจะเป็นคนแบบ
อืม
lively มากเขาจะแบบน่ารักกับน้องๆตลอดแล้วพอแบบมาเห็นอีกมุมนึงมันเลยแบบเออมันน่ากลัวมากเลยเราไม่ได้มองเขาเป็นพี่ปอนอีกแล้ว <laughs> มันน่ากลัวแล้วอีกแป๊บนึงก็จะเป็นซอนญ่าเข้าไปช่วยค่ะคือแบบน่ากลัวมากทุกอย่างคือแบบสมจริงมากค่ะ
ใช้เวลายังไงคะถ่ายทำ
จริงๆแป๊บเดียวเองค่ะวันนั้นแป๊บ
แป๊บเดียวค่ะ
เพราะว่าเรายังไงรู้มือกันอยู่แล้ว
เดียว ปล่อยจอยให้พี่ปอนเดินเรื่องต่อไป
เออ
หนูก็เข้าไปฟาดฟันกับเขานิดๆหน่อยๆค่ะ
เออ กี่ปีแล้วนะคู่เรากี่ปีแล้วนะคะ
สองค่ะหมายถึงว่าตั้งแต่
ไม่ถึงว่าอะไรนะคะ
Affair ใช่ไหมคะ
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
กี่ปีแล้วนะคะรู้จักกันกี่ปีแล้วนะคะ
อ๋อ
เออ
ค่ะตั้งแต่ถ้านับตั้งแต่
ก็
Affair ก็สอง
แต่จริงๆเกินนะเพราะเรารู้จักกันใช่2-3
เกิน
ปีค่ะประมาณ
มันก็ยังไงรู้ใจกันมากขึ้นเรื่อยๆ
เออ
ใช่ค่ะดีฟดีฟดีฟ
เมื่อก่อนคือมองตาก็รู้ใจทุกวันนี้คือมองตาแล้วยังไง
<laughs> คือไม่มองตาเลยทุกวันนี้คือแบบ
ทุกวันนี้แค่นี้เลย
หายใจก็รู้
ห่างตาปุ๊บใช่เปล่าใช่
แค่หางตาคือรู้แล้ว
ใช่แล้วค่ะ
ใช่
มันก็เป็นธรรมเนียมอะต้องบอกความรู้สึกกันสักนิดนึง
เออ
ความรู้สึกที่ทำงานด้วยกันมาใช่ไหมคะอุ้ย
เอาแล้วกระดาษทิชชู่
ไม่วันนี้ยังเดี๋ยวมันจะมีแต่ก็คือก็รู้สึกว่าจ้าก็ยังรู้สึกดีใจเหมือนเดิมค่ะที่ได้ทำงานกับลูกหมีมันเป็น feel แบบเหมือน safe zone มากกว่าคือเราไม่ต้องพูดอะไรกันเยอะแล้วก็
อืม
มีปรับแค่ปรับให้ character มันอยู่ด้วยกันแล้วมันเข้ากันมากขึ้นอะไรเงี้ยค่ะเพราะตัวละครมันก็แตกต่างจากเรื่องที่แล้วอะค่ะแต่รู้สึกสบายใจเพราะรู้สึกว่า ซีนดราม่าอะไรอย่างเงี้ยถ้าเข้ากับหมีหรือว่า love scene ทุกๆซีนซอนไม่ได้กลัวอะไรเลยค่ะ
อืม
เราไม่ต้องมานั่งคุยกันก่อนด้วยซ้ำเพราะรู้สึกว่าเราปล่อยจอยแล้วไหลไปด้วยกันมันเป็นอะไรที่เข้ากันอยู่แล้วอะค่ะก็
มันเหมือนแบบไว้ใจเนาะ
ใช่เราไว้ใจกันค่ะก็ดีใจที่ได้ทำงานด้วยกัน
อ่า พี่หมีค่ะ
ของหนูก็คือหนูรู้สึกว่าตั้งแต่ Affair จนถึง Harmony อ่ะมีสิ่งหนึ่งที่หมีกับซอนอ่ะพูดกันมากขึ้นก็คือระหว่างทางมันจะมีทั้งเรื่องมีความสุขมีทั้งเรื่องทุกข์บ้างอ่ะแต่ทุกครั้งเดี๋ยวเนี้ยพอทุกข์ปุ๊บอะตกเย็นอ่ะหมีกับซอนจะเริ่มมาถามกันแหละว่า
อืม อืม
เออวันเนี้ยเหนื่อยไหมรู้สึกยังไงซอนย่ามีเรื่องอะไรเรากล้าพูดกันมากขึ้นแล้วทำให้ปัญหาในวันนั้นมันก็จบลงนะวันนั้น
อ่า
ใช่
เลยอีกวันหนึ่งเริ่มใหม่ก็คือเริ่มต้นใหม่
อืม
happy ใหม่มันไม่มีอะไรคาใจกันเลยอะค่ะ
อืม อืม
มันก็เลยทำงานกันง่ายค่ะ
เออจริงๆมันดีนะการที่แบบทำงานด้วยกันจนมีคนหนึ่งที่เราสามารถพูดทุกอย่างได้
อืม
ใช่
ด้วย
หลังๆวันนี้ซะแบบเมื่อหมีซะรู้สึกแบบนี้เล่าให้ฟังก่อนเลยแล้วหมีก็จะแบบเออเออเข้าใจเข้าใจแล้วก็แบบปรับคุยคุยกันอะไรเงี้ยมันก็ดีขึ้นค่ะ
อ่า เออ ก็เหมือนมีนักจิตบำบัดอยู่ข้าง
ใช่
<laughs>
คือเป็นคนรับฟังที่ดีอะค่ะ
healing กันไปเรื่อยๆ
ใช่ค่ะ
วันนี้เราก็จะมาสนุกด้วยกันกับ
ใช
ใช่
แฟนๆเนาะอยากบอกอะไร
่ มาเศร้านิดนึง
มันเศร้านิดนึง
มาดราม่านิดนึงแล้วเดี๋ยวสนุกละ
อ่า จริงๆมันก็จะมีซีนหวานๆแหละให้ได้เห็นกันเนาะ
มี เอ้ยมี
มันต้องมีสักหน่อยแหละ
เออมันต้องมี
มีค่ะ
เออแล้วเป็นยังไงคะซีนหวานๆตอนที่แฟนๆจะได้ดูเนี่ย
สวยมากค่ะมีรับรอง
เออ
หมายถึงเราสวยหรือว่า
รับ <laughs> บรรยากาศภาพแล้วก็ทุกอย่างมันสวยมากๆจริงๆจากคนที่แบบถ่ายนะตอนนั้นแล้วก็มีจำได้ว่าหลายๆซีนที่เป็นซีนโรแมนติกอะ ป้าโอที่เป็นผู้กำกับขอเวลาเท่านี้อย่างเช่นว่า 5 โมงพระอาทิตย์จะตกเท่าเนี้ย
อ่า ก็ต้องเวลาเท่านั้น
คือทำให้มันทันนะตอนนั้น
ใช่ค่ะ
อ่า
เลยมีก็เลยรู้สึกว่าภาพออกมามันต้องแบบทุกอย่างมันต้องสวยมากๆเลยค่ะ
อืมแล้วอารมณ์ซีนก็คือตามบทตามซีน
ตามบทตามความรู้สึกค่ะ
ใช่ ค่ะ
ไม่อ่าไม่มีแบบว่านอกเหนือเนาะ
ว้าว
นอกเหนือ
มี improvise บ้างค่ะ <laughs> มี improvise บ้างก็รอดูค่ะ
เออมันก็เป็นไปตาม feeling
ใช่
แต่ที่แน่ๆคือน่าจะสมใจแฟนๆที่รอดูคู่เรา
ใช่ค่ะ
แอบเศร้าอ่ะจะจบแล้วอ่ะ
แอบเศร้าเออ
อืม
รอเรื่องที่สามถูกไหม
รอเรื่องที่สามหันไปทางนู้น
ก็พูดก็เนี่ยแหละเลยพูดไปก่อนไม่รู้ว่ามี
ใช่
เออเออบอกไว้ก่อนเนาะ
ไหม
ไวมากเลยเหมือนเราเพิ่งเจอกันเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเองหรือเปล่า
พูดไปก่อนพูดไปก่อนทุก
จบแล้วเหรอ
ใช่จะจบแล้ว
เออแล้ว ทุกคนที่นี่เป็นพยานนะคะ
หมายถึงว่าหมายถึงว่าเรื่องที่สาม
มาดูยกเรื่องสาม
เรื่องที่สามโอเค
ใช่ เฮ้ยอะไรอ่ะ
เดี๋ยวต้องปิดท้ายให้พี่ชอตพี่เอสกับเรื่องนี้
ใช
เออ
ใช่ค่ะ
่ค่ะ
มาที่
มาที่
สองสาวค่ะ
สองสาวค่ะ
อ๋อค่ะ
เรื่องนี้
สวัสดีค่ะ
ยังไงคะวันนี้ความรู้สึกลูก
เป็น
รู้สึกใจหายนิดหน่อยค่ะ
นิดหน่อย
นิดหน่อย
นิดไม่นิดเลยล่ะใจหายเลยเพราะรู้สึกว่าทุกอย่างมันผ่านไปไวมากๆเลยค่ะ
ไม่เน้นใช่ ใช่ หนูก็รู้สึกใจหายมากเพราะว่าเหมือนเราเพิ่งได้ถ่ายทำกันไปเองแล้วมันมาถึง EP สุดท้ายแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็รู้สึกตื่นเต้นด้วยเพราะอยากดูกับแฟนๆแล้ว
อ่า
ใช่
part ของคู่เราบ้างค่ะเป็นยังไงบ้าง
EP นี้เหรอคะ
จะได้เห็นอะไรบ้าง
เป็นเล่นพูดเลยเดี๋ยวนี้ spoil หมดแน่เลยล่ะ
ใครไม่ถาม
โห ก็ พูดอะไร
ก็ happy ดีค่ะ
ค่ะ
แต่มันจะเศร้าก่อนหรือเปล่า เพราะว่าคู่เรามันยังแบบ
อ่ะใช่
เจ้านายยัง
ปูเหมือนเจ้านายเลยว่า คือทุกอย่างจะเกิดขึ้นตามเจ้านายเลยค่ะ ถ้าเจ้านายทะเลาะกันเราก็จะทะเลาะ แต่ว่าเจ้านายดีปุ๊บเราดีเลย
เราจะเป็นกาวใจให้เขาหรือเปล่า เพราะว่าเราแอบแบบมี something กันแล้วน่ะ
ก็อาจจะเป็นแบบนั้น
รอดูเลยว่าเขาจะงอกันยังไงค่ะ
ใช่
ตามสไตล์เลยค่ะ ตาม
ตามสไตล์
ตามสไตล์
แต่ดูแล้วอาจจะอารมณ์ขึ้นลงนิดนึงว่าอุ้ยแยมเป็นอะไรอ่ะ
ใช่ อ๋อใช่ เป็นไบโพล่านิดนึง
สวิงเนาะสวิง
ใช่
สวิงสุดๆเลยค่ะ
เป็นไงว่าในการทำงานของ partner คู่เราเออเป็นน้องใหม่ partner ด้วย
อืม
มาถึงทำงานกับเบลเล่ใช่ไหม
ใช่
หนูดื่มมัทฉะเยอะไปนิดนึง เออคือการทำงานกับน้องคือมันค่อนข้างที่จะแบบ flow มากๆ เพราะว่าด้วยความที่น้องเป็นคนที่แบบว่าเวลาคุยอะไรคุยได้ทุกเรื่อง ใช่ค่ะ แต่ว่ามันยากตรงที่ว่าคู่หนูมันไม่มีใครเป็นผู้ฟังเท่าไหร่
เป็นผู้พูดเหรอ
เป็นผู้
เข้าใจไหมอีกเรื่องหนึ่ง
ใช่ค่ะ
ก็
คุยกันอยู่ก็แบบคุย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 แล้วแบบเมื่อกี้คุยเรื่องอะไรกันนะ
ไม่เหงาอีกต่อไป
ใช่ค่ะ
แล้วยังหาซีนหวานๆคู่เราอย่างเงี้ยมันยากไหมเพราะว่าอันนั้นเขาแบบเคยชินกันมาแล้วหนึ่งเรื่อง
คือหลังหลัง
เขาอาจจะโปรมาแล้ว
โอ้ professional มาก
คือยากแค่รู้สึกตอน EP 5 ใช่ไหมที่เราที่
อ๋อ
นี่ไปช่วยตอนเมา
ใช่
ใช่รู้สึกยากแค่ตอนนั้นแต่หลังๆ ก็เริ่มไม่แล้วค่ะ
คือมันเป็นครั้งแรกด้วยที่เล่น
ใช่
love scene ก็เลยตื่นเต้นแต่พอผ่านไปปุ๊บ อ้าว ชอบเลยล่ะ
ก็เหมือน
ชอบเลย
เล่
เฮ้ยพูดอย่างนี้เรื่องหน้ามันต้องโตขึ้นแล้วนะ
อ้าว เรื่องหน้า
อ่ะเรื่องหน้าค่ะ ขอบคุณนะคะ
ชมแก่
ย้อนกลับมาที่ชอบเลยชอบอะไรเมื่อกี้
อ่ะ
หมายถึงว่าชอบบรรยากาศ scene มันแบบมันน่ารักดี
เขาช่วยมันช่วยกันดีเนาะ
ใช่
ช่วยกันเล่นช่วยกันเล่น
ใช่ใช่
เห็นนอกจอก็มี support มีแบบเหมือนส่งดอกไม้
อ๋อใช่
เออเห็น support กันนอกจอด้วย
ใช่เวลาแบบมีงานท่านขุนอะไรอย่างงี้เขาก็จะเอาดอกไม้มาให้
ใช่ค่ะ
แล้วเราล่ะคะเป็นไงบ้างร่วมงานกับ
โอ้ยรู้สึกว่า คือตอนแรกคือเรื่องนี้เป็นเรื่องแรกของเราโดยที่เล่นด้วยกัน คือพี่ลี่แบบเป็นคนเก่งมากแบบเขาเล่นมาหลายเรื่องแล้วอะไรอย่างเงี้ยหนูก็เลยชอบแบบไปตั้งคำถามกับเขาว่าซีนนี้แบบต้องเล่นยังไงคือเขาให้แบบคำแนะนำตลอดเลยอะไรอย่างเงี้ยใช่
เป็นไงคะโดนน้องแบบอ้อนอย่างนี้ไม่น้องปะ
ใช่เป็นน้องค่ะ
น้องอ้อนแบบนี้แล้วเป็นไงบ้างคะ
ไม่ไม่แล้วใส่ตาคู่นั้นด้วยนะ
คือลุ้นไง
ด้วยลุ้นไปด้วย
คือแบบก็รู้สึกเอ็นดูค่ะเหมือนเขาแบบว่าแบบเหมือนหมาเด็กอะค่ะ ใช่ค่ะ
ชอบเลย
หมาเด็กอะไรพี่สาวคนสวย
นี่
เขาเท่นะคะ
หนูลงจากเวทีก่อนนะคะ
บอกตัวละครเนาะ
มีอะไรอยากบอกตัวละครแล้วบอกกันแล้วกัน
บอกตัวละคร จี ค่ะ
เล่นเล่
ห้ามตอบน้ำกินภาษา
อ๋อหมายถึงว่าบอกความรู้สึกกับตัวละครใช่ไหมคะ
คือตัวละครไหนอ่ะ บอกเราตัวละครอะไรคะ
บอกหนูก็ได้บอกหนู
บอกกับเบลเล่ก็คือ โอเคค่ะก็ขอบคุณเบลเล่ที่รับฟังนี่ตลอดเพราะว่านี่ชอบมีปัญหาอะไรเกี่ยวกับตัวเองเยอะมากเลยอะไรอย่างเงี้ยใช่น้องก็จะคอยฟังคอย แบบว่าดูแลเหมือนกันใช่ค่ะ
เบลเล่ค่ะ
ค่ะหนูก็อยากขอบคุณที่สอนหนูแบบเรื่องทางการใช้ชีวิตแล้วก็เรื่องการแสดงด้วยอะไรเงี้ยก็เติบโตต่อไปด้วยกันนะคะ
เอาละท็อปทำไมคะ
เป็นสาววายค่ะ น่ารัก
ต่างคนต่างเป็นสาววายซึ่งกันและกัน
ทำไมก็พูดกันแล้วเราเขิน
ชอบปีเกาะแกะลิลลี่เนาะ
ก็น่าเกาะแกะเลยล่ะ
เลิศเลยล่ะ
บอกตัวละคร
บอกตัวละครยังหนูน่ะ
อยากบอก
หนูอ่ะหนู
ตัวละครแยมอ่ะ
หนูพูดยัง
กินมัทฉะเยอะเหมือนกัน
อ๋อพี่ลี่พูดแล้ว
พูดแล้ว พี่ลี่พูดแล้วเหรอคะ
ไม่พี่ลี่พูดถึงหนูไง
แล้ว
ใช่แล้วหนูก็ขอพูดถึงพี่ลี่แล้ว
อ๋อ
โอเค
งั้นพูดกันอ้าวแล้วอะไรต่อดีใช่ไหม
สองคนนี้ต้องพูดถึงแฟน
ภาพรวมก็คือหนูดีใจตั้งแต่วันกดบัตรแล้วค่ะคือตัวซาเองอ่ะซาตื่นมาดูด้วยนะว่า9 โมง 9 โมงละ9 โมงครึ่งอะไรเงี้ยรอจนกว่าจะบัตรหมดแล้วก็หมดตั้งแต่แบบครึ่งชั่วโมงแรกรีบเป็นคนบอกเลยว่าแบบบัตรหมดแล้วเพราะเราก็ดีใจกันตั้งแต่วันนั้นเลยค่ะแล้วก็รู้สึกว่า มันก็แอบเศร้านิดนึงที่มันถึงตอนจบแล้วแต่ก็ อาจจะมีอะไรต่อๆไปก็ฝากติดตามดูอีกทีนึงค่ะแล้วก็ขอบคุณแฟนๆเอาไว้เดี๋ยวก่อน ฝากไว้ก่อนเพราะว่าบางทีไปแฟนมีตก็คือนับว่าเป็นผลงานถัดจากนี้ได้ใช่ค่ะ ใช่ฝากทุกคนติดตามดูค่ะเพราะว่าก็หลังจากนี้ก็อาจจะมีไปแฟนมีตเยอะแยะมากมายเลยแล้วก็อาจจะมีงานที่ไทยให้ทุกคนได้เจอกันบ่อยขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ขอบคุณทุกคนที่ support ลูกหมีซาร่าแล้วก็ลิลลี่เบลเล่ค่ะ มากเลยค่ะ
ค่ะก็ฝากถึงแฟนๆนะคะมีรู้สึกว่าครอบครัว bestie อ่ะมันเริ่มใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นเรื่อยๆแล้วมีดีใจมากล่าสุดที่รวมพลใต้ตึกรู้สึกว่ามีหน้าใหม่เยอะมากที่เขาบอกเขาเพิ่งมาครั้งแรกนะเขาติดตามจากตัวละครไอวาริน ก่อนอื่นก็ขอบคุณตัวไอวาลินก่อนเลยที่ทำให้คนชอบเนาะตัวหมอวันอะหมีว่ามันก็มีเสน่ห์ของเขาแต่พอมาถึงตัวไอวาลินอะคนรู้จักหมีจากตัวละครนี้อะค่ะก็เลยรู้สึกว่าถ้าไม่มีเขาหมีก็คงยังไม่มีคนรู้จักเยอะขนาดนี้
อืม อืม
ขอบคุณแฟนๆที่คอยติดตามแล้วก็ขอบคุณที่กดบัตรได้ไวขนาดนี้ด้วยค่ะแฟนๆแอบถามว่าแบบเฮ้ยจะมีแฟนมีตที่ไทยไหมอะไรไหมหมีอันนี้หมีไม่รู้ อันนี้ก็ต้องรอดูนะคะใช่ค่ะหมีก็ขอบคุณมากๆค่ะอีกหน่อยคงมีผลงานอื่นๆให้ติดตามอีกค่ะ
ให้ติดตามค่ะ
อ่า อ่ะกลับมาถามที่พ่อและแม่เราค่ะ
ค่ะพ่อกับแม่มา
พ่อกับแม่
ลูกลูกลูกๆฮอตขนาดนี้แฟนมีต้องทั่วโลกไหมคะพี่ชอตค่ะ
ทั่วโลก
เออ
ได้นะคะ
เราก็เล่น
เออ
เราก็เล่นเล่นใหญ่คือเดี๋ยวน้องๆเตรียมจะมี fan meet อีกใช่ไหมคะพี่ชอต คิดว่า
คือเอาจริงๆก่อนหน้านี้เขาก็จะ
เดินทางไป
มีงานต่างประเทศอ
แล้วค่ะ
ยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วส่วนคู่นี้เขาจะไปต่างประเทศกันแบบบ่อยมากๆอยู่แล้วอะค่ะแต่ว่าก็ หลังจากนี้ก็คงมี plan อะไรหลายๆอย่าง ที่ยังต้องทำงานต่อกันไปด้วย แล้วก็อาจจะยังอยู่เกี่ยวกับการเดินทางด้วยแล้วก็งานในไทยด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ รอฟังข่าวแล้วกันเนอะ <laughs> รอฟังข่าวแล้วกัน
แต่ที่แน่ๆมี fansign
อ่าใช่ใช่
ที่แน่ๆคือมี fansign
วันที่เท่าไหร่นะ
สนุกมาก ไม่สนุกมากเพราะว่าวันนี้เราเปิดขายเมื่อกี้แอบวิ่งลงไปดู
อ่าเป็นไงบ้างคะ
ก็คือจะมี secret ก็คือ
เป็น black card
ได้ลุ้นเหมือนกับลักษณะของว่า lucky นี่แหละครับว่าจะได้ร่วมลุ้นเข้าไป งาน fansign อะไรอย่างเงี้ยครับก็จะมีการ์ด
ใน photobook ก็จะมีการ์ดค่ะ
มีการ์ด
มีการ์ดถ้าเกิดใครได้การ์ดก็จะได้ร่วมงาน fansign แต่ว่ามันพิเศษกว่านั้นก็คือมันมี
ใช่
black card
อ่า
black card เนี่ยมันมีทั้งหมดอยู่แค่5ใบ
เมื่อกี้มีคนถามว่าทั้งหมดมีเท่าไหร่จริงๆอ่ะการ์ดอะครับทั้งหมดอะมี610เพราะฉะนั้นมันมีสีชมพูเนี่ย595
การมี อืม
และอีก5เนี่ย เป็น black card ซึ่ง black card นี่คือตั้งใจแบบพิเศษมากๆแบบไม่เคยทำมาก่อนก็คือ
ซึ่งมันคือความพิเศษ
ยังไง
เช่น จะได้ถ่ายรูป
อ่า
ใช่ไหมครับ ใช่ก็จะมีทั้ง 4ต่อ1
เขาได้
1 ภาพ
benefit ประมาณ7อย่างอะค่ะ
ตายละ
สำหรับ black card
เราลงไปซื้อ
7อย่าง
7ภาพ7ภาพก็จะมีแบบ4ต่อ1แล้วก็มี2ต่อ1ทั้ง2คู่แล้วก็มี1ต่อ1อีก4นั่นคือครั้งแรกที่
7 อย่าง
อยากให้รู้สึกว่าพิเศษจริงๆแล้วก็ให้ทุกคนได้แบบได้มาก็คือแบบ อันนี้แล้วแต่ดวงแล้วครับแต่ว่า วันนี้เห็นแล้วออกไปแล้ว1ใบหน้างานเมื่อกี้ สนุกมาก
กรี๊ดกรี๊ดกันสนั่นเมื่อกี้สนุกมากค่ะที่เขาซื้อแล้วแกะ
ตื่นเต้นมาก
กรี๊ดกรี๊ดกันสนุกมาก
ก็อยากให้ร่วมสนุกกัน ไม่เป็นไรนะครับเอาเท่าที่แบบว่า อยากร่วมมาขอให้ทุกคนโชคดีละกัน
ค่ะ
นะครับ
ซึ่งก็จะมีการขายทางออนไลน์ด้วยสำหรับแฟนต่างประเทศที่ไม่ได้มาร่วมในวันนี้ก็จะซื้อออนไลน์กันค่ะ
ใช่ครับ ก็ ในวันนี้ ตอนนี้ก็ pre-order ได้ครับ
แต่ว่าวันที่26
26 ตุลา
ตุลาค่ะก็จะเป็นงาน
เจอกัน
fansign ของเขา
ได้ครับ ผู้โชคดีทั้งหมด 600 คนครับ เจอกัน
แล้วก็ฝากติดตามงานของทั้ง 4 คนด้วยนะคะ ปีหน้าจะมีอะไรกันต่อไป
มีซีรีส์ใหม่นะคะ
มีไหมคะ
เอาว่ามีแน่ละกันครับ
ไม่ถึง
แต่
มันแยกเป็นคู่
กลัวตกงานขนาดนั้นเลยเหรอ
มัน
กลัวตกงานขนาดนั้น
คือ มันมีแน่อยู่แล้วแต่ว่ามันจะยิ่งกว่ามีแน่ก็คือต้องรอดูว่ามันคืออะไรอะ
อ้าว เออ ใช่
ไม่ดราม่าเราใช่ไหมคะ
ไม่รู้มันบอกไม่ได้จริงแต่ว่ามันคงถูกใจ
คือเราคิดว่ามันถูกใจแน่
แต่มันมีเรื่องที่เราอยู่ในใจแล้ว
อ๋อ
มีแล้ว
ทุกอย่างเรียบร้อยแล้วค่ะ
<laughs>
รอ
อย่าเพิ่งนะ <laughs> นี่รู้ไปด้วยเลย รู้ไปด้วยเลย
ทุกอย่างเรียบร้อยหมดแล้วค่ะรอแค่ on air เอง
ยัง
ขนาดนั้น
<laughs> ยังพี่ยัง
อะไร
ยัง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 
ยังขอโทษค่ะขอโทษค่ะแหมขนาดนั้นเลย
ใจเย็นๆครับ
ใจเย็นใจเย็นค่ะ
ใจเย็นๆ
แต่ก็เรียกว่าเตรียมรอเซอร์ไพรส์เนาะสำหรับน้องๆเด็กๆปีหน้า
ค่ะ
ทำดีต้องได้ไปต่อค่ะ
ค่ะ
โอเค
ขอบคุณทุกคนด้วยนะคะเห็นว่าวันนี้วิ่งลอกกันหลายงานใช่ไหม
เย้มีงานทำแล้ว
วันนี้ขอบคุณมากๆ
ครับขอบคุณครับทุกคนครับสวัสดีครับ